น้ำมันมะพร้าวดีต่อสุขภาพ ดีต่อคนที่มีโรคประจำตัวจริงไหม คลิปนี้มีคำตอบนะคะ เคยมีคนบอกว่าการกินน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นวันละหนึ่งช้อนชา จะดีต่อสุขภาพ ดีต่อคนที่มีโรคประจำตัว จริงหรือเปล่า คลิปนี้มาหาคำตอบกันนะคะ สิ่งที่บอกว่าน้ำมันมะพร้าวดี เนื่องจากน้ำมันมะพร้าวมี เอ็ม ซี ที oil หรือ Medium Chain Triglyceride Oil ก็คือกรดไขมันสายกลาง ซึ่งต่างจากกรดไขมันชนิดอื่นๆ คือร่างกายสามารถนำกรดไขมันชนิดนี้ไปใช้เป็นพลังงานได้ทันที เอ็ม ซี ที oil มีส่วนในการป้องกันโรคหัวใจและโรคหลอดเลือด โดยการปรับค่าไขมันในเลือด ทำให้ไขมันในเลือดถูกดูดซึมได้อย่างรวดเร็ว และร่างกายสามารถนำไปใช้เป็นพลังงานได้ทันที แต่ว่า เอ็ม ซี ที oil ในน้ำมันมะพร้าวนี้มีอยู่น้อยมากเลยนะคะ จะต้องผ่านกระบวนการสกัดพิเศษ เพื่อนำ เอ็ม ซี ที oil มาใช้ในทางการแพทย์ น้ำมันมะพร้าวที่ไม่ได้ผ่านการสกัดเป็นพิเศษ จะมี เอ็ม ซี ที ในปริมาณที่น้อยนะคะ แต่ว่ามีกรดไขมันอิ่มตัวอื่นๆ ในปริมาณที่สูง สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กรดไขมันอิ่มตัวเหล่านี้จะทำให้คอเลสเตอรอลในเลือดเพิ่มขึ้น เพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ ดังนั้นคนที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหัวใจ ไม่ควรกินน้ำมันมะพร้าวนะคะ และน้ำมันมะพร้าวก็ไม่ควรจะนำไปประกอบอาหารเป็นประจำด้วยค่ะ สำหรับผลิตภัณฑ์ที่บอกว่าเป็นน้ำมันมะพร้าวที่ผ่านการสกัดเป็นพิเศษแล้ว อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ว่ามันผ่านการสกัดอย่างถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่แน่ใจอย่าเพิ่งกิน หรือว่าควรปรึกษาแพทย์ก่อนค่ะ